สวัสดีครับเราเจอกระทิงป่านะครับ กระทิงป่า กินหญ้าเป็นอาหารนะครับ เหมือนว่านางจะได้ยินเราครับเอ้ยนางบุกเราครับ นางบุกเรามาแล้ว นุโคคาราคิมาชิตากะ ดาดาเลโนเอ่ออะไรวะ ดาเลโนกระทิงเดสกาคอยเฮ้ย มอเตอร์ไซค์ โอ้มันดุมากครับเราต้องก่อนความยำเกรง วัสกินวะ <laughs> กินข้าวไป บักละ แม่ซื้อทางไหน มึงมาแต่ป้องได้ อยู่อยู่ อยู่และครูแมปไหม และครูแมปสามสามไหม เออเดี๋ยวให้สตาร์ทตรงกลางเลย เฮ้ยอยู่ อยู่อยู่ อยู่ต้องทำเป็นงง แม่อยู่ด้านขวามือเออน่ะ ทำเป็นมองหาแม่ เข้าไปดิแม่ตรงนั้นน่ะ มันหลงทางได้ไงเนี่ย เดี๋ยวรถแร่ยิงเลยนะแมนบอ แอะแอะ